มาบอกวิธีโอนเงินจากตู้บุญเติม ไปธนาคารนะคะ กดไอคอนนี้ค่ะ ที่เป็นรูปโลกอ่ะ เขาก็ถามว่าโอนเงินใช่ไหม ก็ต้องกดยืนยัน แล้วก็เลือกธนาคารนะคะ แล้วก็พี่เลือกกรุงไทยอ่ะ เขาก็จะถามว่า โอนเงิน อ่ะตอนนี้เขาก็จะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ ของผู้ผู้โอน หมายถึงเราอะใส่เบอร์โทรศัพท์เราอะ เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยัน นะคะ เขาก็จะถามให้ใส่ เบอร์โทรศัพท์ของ ผู้รับโอน พร้อมบัตรประชาชนของเรากดยืนยัน แล้วเขาก็จะบอกว่าให้ใส่หมายเลขบัญชี เราก็ใส่หมายเลขบัญชีของผู้รับโอนไป ทุกครั้งต้องกดยืนยันทุกครั้งนะคะ เขาก็จะถามว่าใส่โอนเงินเท่าไหร่ อันนี้พี่ทดลองโอนให้ให้ดูก็คือใส่ไปร้อยหนึ่ง แล้วก็ ก็รอ รอใส่สตางค์เขาก็จะถามว่าเนี่ยให้เราเช็คให้หมดเลยว่าหมายเลขบัญชีถูกไหมชื่อถูกไหมอะไรถูกไหม ถ้าถูกก็กดตกลง ก็ยืนยัน พอเรากดยืนยันเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่ ใส่เงินเราก็ใส่ไป ใส่ไป ให้ครบจำนวนเหมือนเราเติมเงินโทรศัพท์คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็รอ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองค่ะ